สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็ง VIP นะคะทุกคนเช้าบ่ายนะคะ วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 พี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะพี่น้องคะ หุ้น VIP นะคะใจจะพามา ให้ดูให้รับชมวันเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะใจจะทำมาให้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะถ้าใครอยากได้สูตรก็สามารถทัก ไลน์ที่หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวใจให้เอาไปคำนวณเองนะคะทุกคน มาดูค่ะทุกคนเด่นรอบเช้าวันที่ 4 นะคะอยู่ที่ 8 และ 5 พี่น้อง8นะคะ 8 4 8 3 8 2 8 7 8 6 8 9นะคะ5ค่ะ58 53 54 52 57 59พี่น้อง เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคนเด่นรอบบ่ายอยู่ที่4และ3นะคะทุกคนค่ะ คู่ความน่าจะเป็นนะคะ48 45 42 47 43 49นะคะ3ค่ะทุกคน38 35 32 37 39 36ค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะมากบ่พี่น้องชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อเรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ8 5 4 3สำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายถ้า FT ทุกท่านไม่ชอบให้รอดูท้ายคลิปนะคะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้สูตรนี้คือสูตรเด่นวิ่งลูดแต่ละรอบนะคะรอบเช้า8กับ5รอบบ่าย4และ3แต่ว่าถ้าไม่ชอบจริงๆให้ FC ทุกท่านตามเลขเด่นประจำวันได้เลยนะคะท้ายคลิปจะให้วันละ2ตัวเท่านั้นนะคะมาดูค่ะ8 5 4 3 8 4 8 3นะคะ5ก็58 5 4 5 5 3 5 4นะคะ4รอบบ่ายนะคะ4 8 4 5 4 3 3ก็38 35นะคะทุกคน เรามาดูนะคะเลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลข7และเลข2เบิ้ลประจำวันนะคะคือ77และ22 สำหรับเลข7และเลข2นี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบแล้วแต่ทุกท่านจะชอบนะคะ มาดูค่ะ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเด่นรอบเช้าอยู่ที่8และ5นะคะ8ค่ะ87 82พี่น้องไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน5นะคะ57 52 4นะคะ47 42 3ค่ะ37 32ประมาณนี้ค่ะทุกคน มักกะตามพี่น้องบ่มักกะพานค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกคน และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคๆมันๆเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า